สวัสดีครับ ฟังข่าวกีฬาเช้านี้กันนะครับ ฟุตบอลเรื่องเยอะมากเลย ไปไปฟังกัน เอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้จบแบบไม่มีประตูนะครับ มีคนโพสต์ใน Facebook ว่าเกมเมื่อคืนนี้น่าจะเวลาไปนอนมากกว่านะครับ ก็จังหวะที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ โดมินิก คาเวิร์ตเลวินนะครับ ยิงพยายามยิงจากบริเวณใกล้ประตูนะครับ แต่ก็ไม่ได้แล้วทอมเดวิสก็มาตามซ้ำก็ไม่เข้าอีกนะครับ อันนั้นก็คือใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับ จากเกมเมื่อวานนี้ แล้วก็ในส่วนของแมนซิตี้คืนนี้จะเตะกับเบิร์นลีย์นะครับ จะได้ดูว่าจะทำให้ลิเวอร์พูลต้องยืดเวลาฉลองแชมป์อย่างเป็นทางการไปอีกหรือเปล่า โมฮัมเหม็ดซาลาห์ไม่ได้ลงเมื่อวานนี้นะครับ แอนดี้โรเบิร์ตสันก็เจ็บนะครับ ก็เลยจอร์แดนพิกฟอร์ดเลยไม่ค่อยมีบททดสอบเท่าไหร่นักในการแข่งขันเมื่อคืนนี้ ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับ ลิเวอร์พูล สามสิบ นัด แปดสิบสาม ซิตี้ ยี่สิบเก้า นัด หกสิบ นะครับ เลสเตอร์ สามสิบ นัด ห้าสิบสี่ เชลซี สามสิบ นัด ห้าสิบเอ็ด แมนยูกับวูฟนะครับ ในโซนยูในโซนยูโรปาลีก สามสิบ นัด สี่สิบหก เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สามสิบ นัด สี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งเชลซีเนี่ยเมื่อวานก็ชนะแอสตันวิลล่า สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ โดยประตูได้มาจากคริสเตียนพูลิซิช แล้วก็โอลิเวียชิลูนะครับ ส่วนแอสตันวิลล่านั้นนำไปก่อนในช่วงท้ายครึ่งแรก ก็แฟรงค์แลมพาร์ดพอใจมากนะครับ ส่วนคู่ที่ค่อนข้างพลิกล็อกก็คือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป สามศูนย์ นะครับ ใช้คำว่าถล่มได้ไหม ก็อเล็กซ์ไซมัสมายิงประตูแรกนะครับ ก็ชีแล้วก็โจลินตันนะครับ ยิงสองประตูที่เหลือ ส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็มีใบเหลืองแดงของอีแกนนะครับ ไปกันที่สเปนกันบ้างนะครับ เรอัลมาดริดชนะเรอัลโซเซดัดสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็เซโยรามอสแล้วก็คาริมเบนเซม่ายิงประตูได้เมื่อวานนี้นะครับ เรอัลมาดริดทำ head to head ได้ดีกว่าบาร์เซโลนาในการเจอกันครับ ดังนั้นเรอัลมาดริดนำจ่าฝูงขณะนี้ที่ หกสิบห้า คะแนนจาก สามสิบ นัดนะครับ แล้วก็เอ่อแอตมาดริดกับเซบีย่า ห้าสิบสอง นะครับ เกตาเฟ่ โซเซดาด บียาร์เรอัลที่ สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด ในโซนยูโรปาลีก บาเลนเซียอยู่ที่ สี่สิบหก นะครับ ก็ดูจากแนวโน้มแล้วปีนี้ในส่วนของฟุตบอลสเปนแชมป์โคปาเดลเรย์ก็ไม่น่าจะได้ไปฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับ เนื่องจากว่าคุยกันไว้ก่อนแล้วระหว่างแล้วโซเซดัดกับแอตเลติกบิลเบานะครับ ซึ่งเป็นดาร์บี้แมตช์กัน ก็คุยกันว่าจะเล่นต่อเมื่อมีผู้ชมเท่านั้น แล้วก็ปล่อยโควต้ายูโรปาลีกไปโดย แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วโซเซดัดก็อยู่ในโควต้ายูโรปาลีกในส่วนของลีกนะครับ แต่อย่างว่าแหละคือฟุตบอลคู่นี้มันมีความสำคัญมากแหละที่เป็นดาร์บี้แมตช์แล้วก็การที่เล่นโดยไม่มีคนดูมันก็ เหงาๆแหละนะครับ คู่ที่เหลือมีเซลตาบิโกชนะอาลาเบส หกศูนย์ บาเลนเซียชนะโอซาซูน่า สองศูนย์ นะครับอินเตอร์มิลานเมื่อคืนนี้โรเมลูลูกากูยิงประตูแรกของเกมนะครับก่อนที่อินเตอร์มิลานจะชนะซามโดเรียสองประตูต่อหนึ่ง ก็ ยังพอเบียดเบียดกันได้นะครับในการลุ้นแชมป์กัลโช่เซเรียอาในขณะนี้นะครับ ก็ ตารางคะแนนอินเตอร์มิลานตามยูเวนตุสอยู่หกคะแนนนะครับยูเวนตุสหกสิบสามนะครับอินเตอร์มิลานห้าสิบเจ็ดนะครับ อันหนึ่งลาซิโอก็ตามยูเวนตุสอยู่ที่หนึ่งแต้มต่อไปนะครับหลังจากบุกชนะเจนัวสามประตูต่อสองอีกคู่หนึ่งนะครับโรม่าชนะเลเช่สี่ประตูต่อศูนย์ อันนี้เท่าที่เลือกมานะครับ ไปกันที่เทนนิสนะครับการแข่งขันอาเดรียทัวร์ของโนวัคโยโควิชก็แข่งไม่จบนะครับ หลังจากที่กริกอร์ดิมิตรอฟนั้น ติด เชื้อโคโรนาไวรัสนะครับก็เลยตัดสินใจยกเลิกเกมนัดชิงไปดีกว่าส่วนนักเทนนิสที่เหลือนะครับก็ ก็คงต้องไปตรวจแหละจากภาพที่ออกมาของ บี บี ซี ก็คือนั่งอยู่กับอเล็กซานเดอร์ซเวเรฟแล้วก็โนวัคโยโควิชแล้วก็ก็รับเชื้อไปเต็มๆเลย ถ้าแต่โชคดีว่าคงไม่ติดนะครับ มีข่าวการเสียชีวิตของอดีต running back ของ Miami Dolphins นะครับจิมคิกนะครับอายุเจ็ดสิบสามปี ก็ ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับก็คือ มีข่าวมาว่าเขามี โรคสมองเสื่อมและก็อัลไซเมอร์เบื้องต้นนะครับอาศัยอยู่ที่ สถาน ผู้สูงอายุในรัฐฟลอริดานะครับ ก็ เรื่องของปัญหาสมองนี่ก็เป็นประเด็นหลักของ เอ็น เอฟ แอล มานานแล้ว เอ็น เอฟ แอล ก็ต้องพยายามพัฒนาในส่วนของหมวกกันน็อกอยู่แล้วก็มีก็มีการ ลงทุนนะพูดถึงนะครับ เรอัลเบติสนั้นไล่โค้ชรูบี้สามเกมหลังจากลาลิก้ากลับมาแข่งนะครับ แค่นั้นสามเกมเท่านั้นหลังจากกลับมาแข่งก็ไล่เลยนะครับโดยที่ฟางเส้นสุดท้ายขาดหลังจากที่เบติสนั้นแพ้แอตเลติกบิลเบาหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อวานนี้นะครับ อันหนึ่งผู้อำนวยการทางกีฬาอเล็กซิส ทรูฮิโลนะครับเล่นให้กับเบติสไปมากกว่าสองร้อยยี่สิบเกมจะคุมเบติสไปก่อนจนกระทั่งจบฤดูกาลจะเล่นเกมต่อไปกับเอสปันยอลในวันพฤหัสบดีนะครับเดี๋ยวค่อยไปวิเคราะห์บอลในตอนนั้นอีกที สมาคมฟุตบอลซาอุดีอาระเบียนั้นส่งจดหมายไปถึงองค์การการค้า โลกในในปัญหาของ การเทคโอเวอร์สโมสรนิวคาสเซิลของกลุ่มนักธุรกิจจากซาอุดีอาระเบียนะครับ ก็ จดหมายนั้นก็ออกไปทางแนวว่าขอให้ พิจารขอให้เข้าใจว่าทางสมาคมฟุตบอลนั้น ถือว่ามีความรับผิดชอบในการที่ต้องให้การเจรจานี้ผ่านไปให้ได้นะครับทางสมาคมได้กล่าวไว้แค่นั้น ผลฟุตบอลอื่นๆที่น่าสนใจนะครับฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษคาร์ดิฟซิตี้ชนะลีดส์ยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์เวสต์บรอมกับลีดส์แต้มเท่ากันอยู่ในการแย่งแชมป์ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพโดยที่นำฟูแล่มอยู่เจ็ดคะแนนนะครับ ที่เซเรีย A คู่หนึ่งที่ยังไม่ได้กล่าวผลไปอตาลันตาชนะซาสโอโลสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ เมื่อวาน บุนเดสลีกาสองนะครับก็สตุตการ์ดนี่แทบจะเลื่อนชั้นในทางปฏิบัติแล้วนะครับหลังจากบุกชนะเนิร์นแบร์กสองขอโทษหกประตูต่อศูนย์ แต่คู่ที่เป็นประเด็นก็คือไฮเดนไฮม์กับฮัมบูร์กนะครับฮัมบูร์กนำอยู่สองคะแนนก่อนเกมเมื่อวานนี้แต่ไฮเดนไฮม์ไปยิงประตูประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายพอดีนะครับทำให้ชนะสองประตูต่อหนึ่งขึ้นไปนำฮัมบูร์กหนึ่งคะแนนในโซนเพลย์ออฟนะครับตามสตุตการ์ดสามแต้มสตุตการ์ดยิ้มเลยนะครับ ก็มีโปรตุเกสเล็กน้อยนะครับกิเบเซนเต้ชนะอาเบส สามศูนย์ บรอนบี้เสมอโคเปนเฮเกนที่เดนมาร์ก หนึ่งหนึ่ง มิดเทแลนด์แพ้อาฮูส สามสี่ นะสนุกนะครับ ประมาณนี้นะครับไปที่สหรัฐอเมริกากันบ้าง เบรต ฟาร์ฟนะครับ quarterback คนดังของ Green Bay Packers นะครับอดีต บอกว่าโคลินแคปเปอร์นิกนั้นมีโอกาสที่จะเป็นฮีโร่คนต่อไปต่อจากแพททิลแมนนะครับ ก็ ทางวิดีโอที่ลงให้กับ ที เอ็ม ซี Sport ของสหรัฐเมื่อวันอาทิตย์นะครับฟาร์ฟก็มีคนถามว่าคิดว่าแคปเปอร์นิกนั้นจะอยู่ในสถานะที่เป็นตำนานเหมือนแจ็คกี้โรบินสันตำนานนักเบสบอลของ Brooklyn Dodgers นักเบสบอลผิวสีคนแรกของเมเจอร์ลีกนะครับ หรือว่ามูฮัมหมัดอาลี หรือไม่ในส่วนของงานที่เกี่ยวกับ การเท่าความเท่าเทียมกันทางสีผิวนะครับก็ทางเบฟฟ้าออกมาแสดงความเห็นด้วยเขาพูดถึงแพททิลแมนนะครับแพททิลแมน เป็น อดีตผู้เล่น เอ็น เอฟ แอล เป็น safety นะครับที่ขอออกจาก Arizona Cardinals เพื่อไปรับใช้ชาติไปรับใช้ไปรับใช้ทหารแต่ว่าถูกเพื่อนยิงกันเองนะครับในปี สองพันสี่ ก็เลยคิดว่า มันเป็นไปได้ที่แคปเปอร์นิกจะขึ้นไปอยู่ในสถานะฮีโร่นั้นอย่างน้อยเขาทำให้ เขานั้นเน้นย้ำเรื่องการเหยียดสีผิวมาก่อนที่ เอ็น เอฟ แอล จะ เข้าใจว่ามันเป็นการเหยียดสีผิวนะครับก็ตามประกาศที่ออกมาก็ไปในทางแง่บวกมากขึ้น อันหนึ่งมีนักบาสเกตบอลมหาวิทยาลัย คลื่นลูกใหม่นะครับอังเดยาคิมอฟสกี้นะครับเขาอายุสิบเก้าปีมาจากมาซิโดเนียเหนือนะครับ เขาก็เล่นการแข่งขันชิงแชมป์ยุโรปอายุไม่เกินสิบแปดปี ในระดับ B นะครับ คือเขามีแบ่งดิวิชั่นกันเขาทำได้ สิบแปดจุดสี่ แต้มต่อเกม อันหนึ่งยาคิมอฟสกี้นะครับเล่นใน อิตาลีในดิวิชั่นสองอิตาลีอยู่นะครับแล้วก็ ใน ลีกอายุไม่เกินสิบเก้าปีเฉลี่ยยี่สิบแปดแต้มสิบสี่ rebound สี่จุดสาม แอสซิสต์ สาม steal นะครับ จะไปเล่นให้กับมหาวิทยาลัยรัฐวอชิงตันในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ ที่ NASCAR นะครับยังมีคนเอาธงสหพันธรัฐไป ที่สนามทาลาเดกาในการแข่งขันเขาจะไปเล่นให้กับมหาวิทยาลัยรัฐวอชิงตันในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับไปดูในส่วนของกอล์ฟ อาร์ บี ซี Heritage ที่รัฐเซาท์แคโรไลนานะครับแชมป์เป็นของเว็บซิมสันนะครับเจ็ด อันเดอร์พาร์หกสิบสี่ในวันสุดท้ายชนะอับราฮัมอันเซจากเม็กซิโกที่ตีหก อันเดอร์พาร์หกสิบห้า หนึ่ง stroke นี่แหละครับ ก็ อันดับสามเป็นดานิเอลเบอร์เกอร์กับไชเลแฮตตันจากสหรัฐและอังกฤษตามลำดับนะครับที่ยี่สิบ อันเดอร์พาร์ แล้วก็อันดับห้าร่วมเป็นเซอร์กิโอกาเซกับโยอาคินนีมันจากสเปนและชิลีตามลำดับที่สิบเก้านะครับบุ๊กโครปกาที่สิบแปดนะครับแล้วก็ สิบเจ็ด อันเดอร์พาร์นี่มี หกคนเลยทีเดียวนะครับ ก็เว็บซิมสันชนะรายการนี้รับไป หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เหรียญสหรัฐนะครับคะแนน FedEx ห้าร้อยคะแนนอับราฮัมอันเซ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย เหรียญนะครับยินดีกับเว็บซิมสันด้วย ไปดูฟุตบอลวันนี้กันนะครับ ฟุตบอลวันนี้มี สองนาฬิกาแมนซิตี้กับเบอร์ลี่คู่นี้ก็ซิตี้ไปก่อน สองสาม ลูกนะครับ แต่ถ้าให้มองมองสามลูกนะโอเค เซเรียอากันบ้างฟิออเรนติน่ากับเบรชเบรชาตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับคู่นี้ก็ยังมองฟิออเรนติน่าน่าจะชนะลูกหนึ่งนะครับ เลเช่กับมิลานเตะพร้อมกันเลยคู่นี้ยัง มองว่ามิลานยังแย่เสมอแต่คิดว่าเบียดลูกหนึ่งนะครับแล้วก็โบโลญญายูเวนตุสตอนตีสองสี่สิบ ห้านาทีนะครับก็ ยูเวนตุสชนะก็หนีเป็นเก้าแต้มเหมือนเดิมนะครับคิดว่าน่าจะเป็นยูเวนตุสยังได้เปรียบอยู่สองลูกนะครับคิดว่าน่าจะชนะสองลูก ไปดูลีกอื่นนะครับ ลาลิก้ามีเบียร์แล้วกับเซบีย่าตอนเที่ยงคืนครึ่งคู่นี้ก็ เซบีย่า ฟอร์มดีนะครับยันบาซ่าได้แล้วก็ฟอร์มดีเหมือนกันชนะสามนัดรวดก่อนหน้านี้น่าจะเป็นคู่ที่สนุกนะครับและและก็คิดว่าเซบีย่าแต่คิดว่าเซบีย่าน่าจะเบียดลูกเดียวแต่อาจจะออกได้สามหน้าเลยเลกาเนสกับกราดาตอนตีสามก็ไม่มีอะไรมากครับแต่มองเลกาเนส อย่างแย่เสมอนะครับ คือเลกาเนสน่าจะชนะได้แต่ผมมองว่าคนนี้เสมอมากกว่า ที่เหลือนะครับ ปติโมเนนเซ่กับมาติโมในโปรตุเกสตอนสามทุ่มนะครับโดยซูเปอร์ลีกามีลิงบี้กับโอบีนะครับตอนเที่ยงคืนที่กรีซนะครับลาลิซาโวลอสลาเมียพานิโอนิออสห้าทุ่มครึ่งกับเที่ยงคืนตามลำดับแล้วก็ตุรกีนะครับอลันยาสปอร์แทรบซอนสปอร์แล้วก็อันตยาสปอร์บริเซสปอร์ตีหนึ่งพร้อมกันนะครับนี่คือข่าวทั้งหมดในวันนี้นะครับสวัสดีครับ